Oh my gosh, what the heck, 언니?
สวัสดีค่ะ เมื่อคืนวันที่ 31 มีนาคม เวลา 23 นาฬิกา ทาง YG Official ได้อัปเดตปล่อยภาพ teaser poster Gone จากอัลบั้ม R ออกมาให้แฟนๆได้หวีดกันแล้ว เป็นภาพของโรเซ่แบล็คพิงค์มีแบ็กกราวด์ร้อนแรงเป็นไฟ พร้อมกำหนดการที่เขียนบอกไว้คือวันที่ 5 เมษายนนี้ นับว่าเป็นข่าวดีตามที่โรเซ่ได้สปอยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งแฟนๆ ก็เข้ามายินดีแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ซึ่งแอดก็ขอหยิบเอามาอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังหลังจากที่ได้รู้ข่าวจะว่าอย่างไรมาดูกัน กรี๊ดน้องกรอนจะมาแล้วไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้มาจริงๆ อะไรเซอร์ไพรส์อีกแล้วขอยืมคำน้องลิส oh my god เฮ้ยกดเข้าไปดูตอนแรกนึกว่าจะโดนแกงแต่แบบของจริงร้องไห้แย้ว ฝันที่เป็นจริงวันนี้ที่รอคอย และนี่ค่ะก็เป็นความเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตที่มาคอมเมนต์ ได้เห็นแล้วก็ต่างเซอร์ไพรส์กันใหญ่ ไม่คิดว่าจะมาไวขนาดนี้ ก็มาคอยติดตามรับชมไปด้วยกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลย อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Oh my gosh. Don't tell me. Oh my gosh, what the heck, 언니?